เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคนไหนที่เป็นแฟนของคุณ คนไหนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ เวลาที่คุณคบกับใครอยู่คุณก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่า เขาเป็นเนื้อคู่เราไหมเขาเป็นคู่รักเราจริงๆไหมนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันในวันนี้ก็คือมีอยู่2ข้อนะคะ ก็คือ1เวลาที่ เราคบกับเขาแล้วนะคะ เรามีความสุขเวลาที่เราอยู่กับเขานะคะ เรามีความสุขไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะมีความสุข อันนี้ก็เรียกว่าความรักเหมือนกันนะคะ2นะคะ มีเวลาให้กันและกันคือความเชื่อใจซึ่งกันและกัน คือถ้าได้ตรงนี้มามันจะมีความสุข มีความสบายใจตรงนี้นะคะ มีทั้งความสุขและความสบายใจตรงนี้นั่นแหละคือคู่ของคุณนะคะ เพราะว่าความรักน่ะมันเกิดจากการ ที่เรามีอารมณ์อยากมีอยากได้อยากเป็นอยากครอบครองตรงนี้นะคะ เมื่อเรามีอารมณ์อยาก ครอบครองนะคะ เมื่อเราได้ครอบครองแล้วทีนี้เรามีความสุขนะคะ เพราะว่าคนที่จะครอบครองความรักได้คือคนคนนั้นจะต้อง มีทั้ง สารเอนโดรฟินโดปามีนก็คือได้ทั้งความสุขและความตื่นเต้นความเร้าใจอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครมีความรักและอยากให้เขาอยู่กับคุณนานๆคุณจะต้องเพิ่มสาร2ตัวนี้เข้าไปนะคะ และคุณก็จัดการมันให้ดีและคนที่คุณรักจะอยู่กับคุณไปชั่วนิรันดร์นะคะ ด้วยรักครูคาร่าจ้า